ทุกอย่างจบที่สาเหตุใช่ป่ะเราต้องดูว่าที่เขาเงยขึ้นหรือก้มลงไม่ได้เนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ
ค่ะ
หมอคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อคอที่เกร็งนะครับกล้ามเนื้อคอที่เกร็งเนี่ยด้านข้างล่ะเขาเป็นยังไง เขาทำได้หรือเปล่าแล้วส่วนใหญ่เขาอยู่ในท่าไหน ตามหลักผู้ป่วยพาร์กินสันที่เป็นพาร์กินสันแท้ที่มีภาวะเกร็งที่คอ
ค่ะ
ให้ยา
อืม
ควรจะดีขึ้นผู้ป่วยบางรายมาตึงดึงก่อนเลยไม่ใช่นะครับหาสาเหตุก่อนว่าเป็นยังไงปรึกษาแพทย์ดูกายภาพบำบัดอะไรที่เหมาะสม
อืม ค่ะ ผู้ป่วยพาร์กินสันค่ะ ไม่สามารถเงยศีรษะขึ้น หรือก้มศีรษะลงได้เลยค่ะ มีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันค่อนข้างมากค่ะ อันนี้คุณหมอมีวิธีการแนะนำหรือวิธีการรักษายังไงบ้างคะ
ทุกอย่างจบที่สาเหตุใช่ป่ะเราต้องดูว่าที่เขาเงยขึ้นหรือก้มลงไม่ได้เนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ
ค่ะ
หมอคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อคอที่เกร็งนะครับกล้ามเนื้อคอที่เกร็งเนี่ยด้านข้างล่ะเขาเป็นยังไง เขาทำได้หรือเปล่าแล้วส่วนใหญ่เขาอยู่ในท่าไหน ถ้าเขาอยู่ในท่านิ่งเฉยๆอย่างนี้ไม่ขยับอะไรเลยกล้ามเนื้อคอที่เกิดที่ภาวะเกร็งมากเนี่ยนะครับ ก็ต้องรักษาละส่วนใหญ่การรักษาครั้งสิ่งแรกคือรักษาด้วยยาเนาะเราให้ยาโดยเฉพาะในกลุ่มลีโวโดปาดูซิว่าดีขึ้นหรือเปล่านะครับในจุดนี้เป็นต้นตามหลักผู้ป่วยพาร์กินสันที่เป็นพาร์กินสันแท้ที่มีภาวะเกร็งที่คอ
อืมค่ะ ค่ะ
ให้ยา
อืม
ควรจะดีขึ้น
ค่ะ
และควรจะดีขึ้นอย่างชัดเจนด้วย นะครับแต่หมอเสริมอีกนิดนะครับ
ค่ะ
ผู้ป่วยพาร์กินสันที่เราเคยคุยกันเมื่อกี้นี้หมอก็พูดอาการเริ่มที่ข้างใดข้างหนึ่งของร่างกายก่อน อย่างเช่นเริ่มที่ นิ้วเริ่มที่มือเริ่มที่อะไรข้างใดข้างหนึ่ง ถ้าเริ่มที่คอแล้วขยับขึ้นขยับลงไม่ได้ ต้องดูสาเหตุอื่นนะมันไม่ใช่อาการที่เกิดบ่อย เป็นอาการแรกในผู้ป่วยพาร์กินสันแท้ นะครับบางครั้งอาการเกร็งๆที่คอเป็นอาการของโรคพาร์กินสันเทียม
อืมค่ะ
อย่างผู้ป่วยอันนี้ท่านนี้ต้องดูว่าถ้าผู้ป่วยบางรายเนี่ยนะครับที่
อ๋อ
แข็งเกร็งเดินลำบากนะครับอยู่ดีๆเริ่มต้นที่คือตรงกลางเลยแกนกลางของลำตัว ขยับไม่ค่อยได้เนี่ยคอขยับไม่ค่อยได้แล้วคอเอ่อแหงน
แหงนเงยค่ะ
อย่างนี้ ค้างๆในลักษณะแบบนี้อันนี้อาจจะเป็นกลุ่มพาร์กินสันเทียมชนิดหนึ่ง
อ๋อค่ะ
นะครับที่แน่ๆต้องไปปรึกษาคุณแพทย์ที่ท่านที่รักษาว่า ลักษณะอาการเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องบอกว่า
อืม
ถ้าเป็นเรื่องของโรคพาร์กินสันจริงนะครับ ให้ยาโดยเฉพาะในกลุ่มลีโวโดปาน่าจะดีขึ้นแล้วก็ควรจะรักษาต่อเนื่องด้วยกายภาพบำบัดนะครับส่วนใหญ่เรื่องของการยืดกล้ามเนื้ออะไรต่างๆนี้สำคัญนะ
อืมค่ะ
อย่าไปดึงคอ
ค่ะ โอเคค่ะ
นี่สำคัญผู้ป่วยบางรายว่าตึงดึงก่อนเลย ไม่ใช่นะครับ
อืม
หาสาเหตุก่อนว่าเป็นยังไง
ค่ะ
ปรึกษาแพทย์ดูกายภาพบำบัดอะไรที่เหมาะสม ในจุดตรงนี้นะครับ
อืม
อันนี้สำคัญมากๆครับ
ค่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้คุณผู้ชมได้รับความรู้เกี่ยวกับโรคพาร์กินสันมากมายเลยค่ะถ้ามีคำถามนะคะส่งกันเข้ามาได้เรื่อยๆเลยค่ะตรงนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะที่เสียสละเวลามาให้เราค่ะถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ